พระไตรปิฎกร่วมสมัย ฉบับไตรภาค เขียนโดย พระมหาอุเทน ปัญญาปริทัตต์ ภาคหนึ่ง เรื่อง วางตัวเป็นกลาง คนโดยส่วนมาก เมื่อฟังเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ยังไม่จบเรื่องราว และมิได้พิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก็มักจะทึกทักคัดค้าน หรือแสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานา ตามความรู้ความเข้าใจของตน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่บวกก็ลบ ยากที่จะวางตัวเป็นกลาง หรือรับฟังด้วยอาการสงบ ทั้งนี้เพราะธรรมชาติของปุถุชนมีความยินดียินร้าย หรือชอบชังเกาะติดอยู่ในจิตสันดาน หากไม่ขจัดความยินดียินร้าย หรือชอบชังออกไป ย่อมเอนเอียงแน่นอน แต่สำหรับผู้สิ้นกิเลสดังพระพุทธเจ้า ย่อมไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของพระอนาถบิณฑิกเศรษฐี กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พราหมณ์ชื่อ ปิงคละโกชะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัย พอเป็นที่บันเทิงใจ ให้ระลึกถึงกันและกัน ก็นั่งณที่ควร กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ท่านพระโคดม สมณพราหมณ์เหล่านี้ เป็นเจ้าหมู่ เจ้าคณะ เป็นคณาจารย์ มีชื่อเสียง มียศ เป็นเจ้าลัทธิ คนหมู่มากยอมรับว่า เป็นคนดี คือ ปุรณะ กัสสปะ มัคคลิ โคสาร อชิตะ เกตกัมพล ปกุทะ กัจจายนะ สัญชัย เวลันทบุตร นิครน นาตบุตร สมณพราหมณ์เหล่านั้น ทั้งหมดรู้ชัดตามปฏิญาของตน หรือทุกคนไม่รู้ชัดเลย หรือบางพวกรู้ชัด บางพวกก็ไม่รู้ชัด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า อย่าเลยพราหมณ์ ข้อที่ว่าสมณพราหมณ์พวกนั้น ทั้งหมดรู้ชัดตามปฏิญาของตน หรือทุกคนไม่รู้ชัด หรือบางพวกรู้ชัด บางพวกไม่รู้ชัด จงงดไว้เถิด เราจะแสดงธรรมแก่ท่าน ท่านจงตั้งใจฟังให้ดี เราจะกล่าว เมื่อมีการแสดงความคิดเห็นแตกต่าง ควรวางท่าทีอย่างไร สำหรับผู้ที่ได้รับการศึกษาอบรมมาดี จะวางท่าทีด้วยความเป็นกลาง รับฟัง ไม่ขัดคอ ไม่โต้แย้ง หากคู่สนทนายังพูดไม่จบ ต่อเมื่อคู่สนทนาพูดหรือแสดงความคิดเห็นจนจบ จึงแสดงความคิดเห็นของตนหรือโต้แย้ง พร้อมยกหลักการและเหตุผลมาเสนอ ถ้าทั้งคู่สนทนาวางท่าที ในลักษณะเช่นนี้ แต่ละฝ่ายก็ได้รับฟังหลักการและเหตุผลที่แปลกใหม่ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ข้อตกลงร่วมกันอย่างสันติ มีภาษาอังกฤษคำหนึ่งใช้อยู่ในวงการศาสนาคือคำว่า tolerance แปลว่าอดทน หรือขันติธรรม ใจกว้างหมายถึง ศาสนิกชนในแต่ละศาสนาควรมีความอดทน คือทนรับฟังคำสอนของคนต่างลัทธิ ต่างศาสนาได้ และใจกว้างยอมรับคำสอนที่แตกต่างกันได้ หากศาสนิกชนตั้งอยู่ในระดับนี้ ความรุนแรงทางศาสนาจักไม่เกิดขึ้น ในเวลาที่ผ่านมาสงครามศาสนาได้เกิดขึ้น ก็เพราะศาสนิกชนทนฟังและใจกว้างยอมรับคำสอนที่แตกต่างกันไม่ได้ สำหรับพระพุทธเจ้า ไม่เพียงแต่จะดำรงอยู่ใน tolerance เท่านั้น หากแต่ดำรงอยู่ในพระเมตตากรุณา เมื่อมีผู้มาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากพระองค์ ก็ทรงอยู่ในพระอาการดุษฎี สงบนิ่ง ไม่ตรัสว่าอะไร ไม่โต้แย้ง และไม่วิพากษ์วิจารณ์ ครั้นเขาแสดงความคิดเห็นจบลง ก็ให้พักไว้ก่อน และให้หันมาสดับธรรมในส่วนพระองค์ ดังกล่าวนี้ได้กลายมาเป็นลักษณะเด่นของพระพุทธศาสนา คือ อนุปวาโท อนุปขาโต ไม่เข้าไปนินทาว่าร้ายจ้วงจาบใครอื่น หากแต่มุ่งแสดงจุดยืนของตนเป็นประการสำคัญ